ตัวนี้เป็นกบไร้สายขนาด สาม นิ้วที่ผมอยากได้มานานแล้วนะครับ เพราะว่าเวลาเราทำงานชิ้นเล็กๆเนี่ยกบตัวนี้ถือว่าคล่องตัวกว่านะครับ ทั้งเรื่องของน้ำหนักแล้วก็เรื่องของสายที่ไม่เกะกะนะครับ กบตัวนี้เป็นของ TEH นะครับ สามารถใช้แบตเตอรี่ ยี่สิบ โวลต์ สี่ แอมป์ร่วมกับเครื่องมือไร้สายของ TEH ตัวอื่นๆได้เลยนะครับ อุปกรณ์ที่เขาให้มาในกล่องนะครับ ก็จะมีพวกไกด์น้ำตัด แล้วก็ตัวจับใบกบลับคมใบกบ แล้วก็พวกประแจนะครับผม แล้วก็มีถ่านมาให้อีก สอง ก้อนนะครับ ความเร็วรอบอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน รอบต่อนาที ถือว่าเร็วมากๆนะครับสำหรับกบไร้สาย ตัวสวิตช์ก็จะมีตัว safety ให้นะครับ สามารถที่จะใช้ได้ทั้งคนถนัดมือซ้ายแล้วก็มือขวานะครับ สามารถที่จะปรับความลึกของใบกบได้ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สอง มิลนะครับผม เพราะหลังจากที่ทดลองการใช้งานแล้วก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับ ที่ผมชอบสุดๆเลยก็คือเรื่องของน้ำหนักความคล่องตัวนะครับทำให้เวลาทำงานเนี่ยมันไม่ค่อยเมื่อยเท่าไหร่นะครับผม ตัวท้องกบเป็นสแตนเลสนะครับ สามารถที่จะใส่ได้ลื่นไหลดีเลยนะครับ อีกจุดหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยเขาก็จะมีเดือยสำหรับวางกบมาให้ด้วยนะครับ ก็คือเวลาเราวางกบสามารถที่จะวางลงไปได้เลย โดยที่ไม่ต้องรอให้ใบหยุดก่อนนะครับ ก็จะเพิ่มความคล่องตัวความสะดวกในการใช้งานไปอีกหนึ่งอย่างนะครับ เครื่องมือของ TEH นะครับเขาก็จะรับประกัน หนึ่ง ปีทุกตัวนะครับผม หนึ่งชุดนะครับเขาก็จะมีกบแล้วก็อุปกรณ์ที่แถมมานะครับ รวมไปถึงแบตเตอรี่ สี่ แอมป์ หนึ่งก้อนนะครับ แล้วก็ที่ชาร์จ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทครับ